อ่าเรียงแถวหน้ากระดานเรียงแถว
มาเด้อค่ะ มาทำบุญนำกันพรุ่งนี้มื้ออื่นนี่ค่ะ
ทั้งก่อน จะใส่ โอ้ได้ได้ประดับประดับได้ประดับประดาได้ได้
พรุ่งนี้เช้าแปดโมง เริ่มพิธีแปดโมงเช้ามื้ออื่นเด้อค่ะ เชิญพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายร่วมทำบุญด้วยกันที่วัดศรีชมชื่นบ้านเรือ หมู่หนึ่งค่ะ
ซุ่มซุ่มข้าวตอกแตกเพิ่นสิเอาไว้ตอนใดวะข้าวตอกแตก
พอตกแตกเดี๋ยวเพิ่นก็สิจัดขึ้นทยอยขึ้น
ถ้าข้าวตอกแตกกับยาผู้
ทยอยขึ้นไปเรื่อยๆแหละคุณยาย ด้วยแรงศรัทธาของ ชาวบ้านเรือ แรงบุญแรงกุศล
คนนั่นน่ะ
พ่อแม่พี่น้องร่วมแรงร่วมใจกัน
คนซุ่มนั่นมา